แอฟเคลื่อนไหวหลังมีสาวปริศนาอ้างสนิทคนใกล้ชิดเผยเรื่องแมทสงกรานต์ ยังคงมีประเด็นออกมาต่อเนื่องจากกรณีที่แมทภีรนีย์ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจยอมรับว่าเลิกรากับ สงกรานต์เตชะณรงค์ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาส่วนสาเหตุการเลิกรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยของเราสองคนพอถึงวันหนึ่งเราก็พยายามมาจนสุดทางแล้ว ยังค้างคาที่บ้านเขาอยู่ป๋าไพวงศ์กับพี่สงกรานต์และครอบครัวเตชะณรงค์ รักและเอ็นดูให้ความเมตตากับแมทมากๆที่ไม่ออกมาพูดตอนแรกเพราะกลัวจะโดนทัวร์ลง ต่อมามีสาวปริศนารายหนึ่งอ้างว่าตัวเองสนิทกับคนใกล้ชิดแอฟโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ระบุว่า คุณแมทไม่ได้แย่งคุณสงมาจากใครไม่ใช่มือที่สามไม่ได้ทำให้ใครเลิกหรือหย่ากัน ทุกอย่างเกิดขึ้นหลังจากที่คุณแอฟและคุณสงตัดสินใจแยกทางกันแล้ว คุณแอฟไม่ได้ติดใจและไม่ได้มีปัญหาใดๆในเรื่องนี้เลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมทภีรนีย์ เอาจริงๆเราสงสารคุณแม่ธนะเป็นสนามอารมณ์ของคนที่ไม่รู้เรื่องจริงๆมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ถ้าไม่ชอบจากการสัมภาษณ์อันนี้เข้าใจได้เขาดูแรงดูมั่น แต่ย้ำอีกครั้งว่าเขาไม่ได้แย่งของใครมาและเขาไม่ใช่มือที่สามเลิกโทษเวรโทษกรรมใดๆคบแล้วไม่ใช่ก็ต้องเลิกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมทภีรนีย์ กล้าพูดอีกครั้งว่าไม่ใช่แฟนคลับคุณแมทรวมถึงคุณแอฟแต่ในฐานะผู้หญิงด้วยกันสงสารเขาอะ โดนด่าเรื่องนี้มากี่ปีงานในวงการไม่กล้ารับเพราะกลัวกระทบคนอื่นทั้งๆที่เขาเป็นคนที่ฝีมือการแสดงโคตรดีเลยนะและยิ่งประโยคที่เขาบอกวันนี้ว่าให้ซ้ำเติมมาได้เลย เขาต้องเจ็บขนาดไหนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมทภีรนีย์หลังจากนี้ขอให้โลกใจดีและอ่อนโยนกับคุณแมทมากๆ มูฟออนได้แล้วพวกชาวเน็ตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมทภีรนีย์ ทำให้ล่าสุดสาวแอฟทักษอรได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังมีสาวปริศนาอ้างสนิทกับคนใกล้ชิดเผยเรื่องแมท สงกรานต์โดยสาวแอฟแชร์ข่าวดังกล่าวลงสตอรี่ไอจีพร้อมกับระบุว่าไม่เป็นความจริงค่ะ ขอความกรุณาอย่าแอบอ้างคนสนิทและแฟนคลับแอฟค่ะ